สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มปลาย่างกันค่ะ จุดไฟติดแล้วก็นำปลาลงมาย่างค่ะ นี่คือปลากระเบนนะคะ เป็นปลากระเบนตัวเล็กค่ะ ผ่าเอาส่วนท้องออกไปนะคะ ตรงกลางที่เป็นรู เราจะย่างด้วยไฟแรงนะคะ เพื่อที่อยากจะให้หนังข้างนอกมีกลิ่นหอม แล้วก็เนื้อข้างในยังไม่สุกนะคะ เพราะว่าเวลานำไปแกงนะคะ ถ้าเนื้อข้างในยังไม่สุก น้ำแกงก็จะมีรสชาติหวานกลมกล่อมนะคะ ย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ก็นำมาฉีกเป็นชิ้นๆนะคะ แตงจะฉีกแบบไม่เล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลานำไปแกงแล้วเนื้อปลาจะเป็นผงนะคะ แตงจะบอกว่าส่วนหนังนะคะ คือเวลากินแล้วมันแบบหนุบหนับ มีความแบบ นุ่มๆ บรรยายไม่ถูกแต่ว่ามันหนืดๆนะคะ คืออร่อยมากค่ะ ในขั้นตอนการแกงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่กะปินะคะ แล้วก็พริกแกงส้มค่ะ อันนี้เป็นพริกแกงของใต้นะคะ แตงจะใส่พริกแกงเยอะหน่อยเพราะว่าวันนี้เราแกงเยอะนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากัน แล้วก็ให้น้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อปลาที่ฉีกไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เนื้อปลาเข้ากับน้ำแกงแล้วตั้งให้น้ำเดือดอีกรอบนึงค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำปลานิดนึงนะคะ เพื่อกลิ่นหอมค่ะ แล้วก็ใส่ยอดมะขามนะคะ ใส่ตอนน้ำเดือดนะ ยอดมะขามก็จะให้รสชาติเปรี้ยวค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็กดให้จมนะคะ อันนี้คือยอดมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่ยอดผักบุ้งอ่อนลงไปอีกค่ะ เหมือนกันนะคะ ใส่เสร็จแล้วก็กดๆให้จมในน้ำแกงค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ก็ลองชิมรสดูนะว่ารสชาติกลมกล่อมได้หรือยัง เพราะว่า ใส่ยอดมะขามอ่อนนะคะ เขาก็จะให้รสชาติเปรี้ยวแล้วนะ แต่ว่าเราลองชิมแล้วของเราอะ เรารู้สึกว่ามันยังขาดเปรี้ยวนะคะ เหมือนยอดมะขามรอบนี้ที่ได้มาคือไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเติมมะนาวนะคะ เติมมะนาวไปประมาณ2ลูกค่ะ จริงๆตอนนี้เติมมะนาวลงไปเสร็จก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า ผักบุ้งยังไม่ค่อยสุกนะคะ ก็ตั้งต่ออีกแป๊บหนึ่งให้น้ำเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานไปเสิร์ฟได้เลยนะคะ